Cool Tech episode นี้ชวนคุณผู้ชมมาลอง Hands on โทรศัพท์ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ที่คนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ Tech for Parents คุณพ่อคุณแม่ที่ใช้ iPhone วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการอัปเดตเป็น iOS 8 และ Appaholic ออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลากับ AIS Pocket Wi-Fi และแอปที่น่าใช้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสู้ชิงจิตสุภาฉินในรายการ Cool Tech เทคโนโลยีสุดคูลกับชีวิตยุคดิจิทัลทาง Voice TV ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในแวดวงเทคโนโลยีมีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจ ที่เราคัดเลือกมาอัปเดตคุณผู้ชมบ้าง เราไปติดตามชมกันในช่วง New Stuff ค่ะ New Stuff สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ
Apple ชี้แจงกรณีที่มีภาพบนโซเชียลมีเดียที่ระบุถึงความเปราะบางของ iPhone 6 Plus ซึ่งสามารถบิดงอได้ง่ายหากใส่กระเป๋ากางเกง หรือแม้แต่ออกแรงบิดด้วยมือ โดย Apple บอกว่ามีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาเครื่องบิดงอเพียง 9 รายเท่านั้น นับตั้งแต่วางจำหน่าย iPhone 6 และ iPhone 6 Plus มาเป็นเวลา 6 วัน พร้อมกับยืนยันว่า iPhone 6 และ 6 Plus ผลิตด้วยวัสดุคุณภาพสูง ที่ผ่านการทดสอบการกดกระแทกจากห้องปฏิบัติการของ Apple แล้ว ดังนั้นผู้ใช้งาน iPhone 6 และ 6 Plus ที่ใช้งานตามปกติในแต่ละวัน จึงวางใจได้ว่าจะไม่เกิดปัญหาในลักษณะดังกล่าวอย่างแน่นอน นอกจากเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับความเปราะบางของ iPhone 6 Plus ที่กำลังได้รับความสนใจจากแฟนๆ Apple ทั่วโลกแล้ว ระบบปฏิบัติการ iOS 8.0.1 ที่ Apple ปล่อยให้ดาวน์โหลดล่าสุด กลับสร้างปัญหาให้กับผู้ใช้งาน iPhone 6 และ 6 Plus เช่นเมื่อปลดล็อกหน้าจอด้วย Touch ID สัญญาณโทรศัพท์เกิดหายไป และปัญหาคีย์บอร์ดที่ติดๆหายๆ ทำให้ Apple ต้องปิดการให้ดาวน์โหลด iOS 8.0.1 หลังจากเปิดให้ดาวน์โหลดเพียงไม่กี่ชั่วโมง และเปิดให้ผู้ใช้งานได้ดาวน์โหลด iOS 8.0.2 ในทันทีครับ ซึ่งตัวอัปเดตใหม่นี้จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆ เช่นระบบ Touch ID ที่ไม่เสถียร และบั๊กที่เกิดจากการใช้ Photo Library และเบราว์เซอร์ของ Safari เป็นต้นครับ สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐหรือ FAA เตรียมอนุญาตให้ผู้ผลิตภาพยนตร์ 6 บริษัท สามารถใช้โดรน หรือเครื่องบินบังคับไร้คนขับสำหรับถ่ายภาพยนตร์ได้แล้ว โดยโดรนแต่ละตัวจะต้องมีการควบคุมคำสั่งอยู่ตลอดเวลา และจะต้องบินเฉพาะในพื้นที่ที่ใช้สำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เท่านั้น อย่างไรก็ตามการออกใบอนุญาตให้ผู้ผลิตภาพยนตร์ใช้โดรนในการถ่ายทำภาพยนตร์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะพวกเขาจะต้องยื่นข้อมูลประเภทของโดรนที่ใช้ และความสูงที่ใช้ในการบิน เพื่อที่ FAA จะได้วางใจได้ว่า พวกเขาจะไม่ใช้โดรนบินในความสูงที่เป็นอันตรายต่ออากาศยานอื่นๆ การอนุญาตให้ใช้โดรนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของ FAA นับเป็นก้าวสำคัญที่ผู้ประกอบการประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรรม ภาคขนส่ง และหน่วยงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ จะได้มีโอกาสใช้โดรนบนน่านฟ้าของสหรัฐได้จริงในอนาคตอันใกล้นี้
Tech for Parents เทคโนโลยีเบสิกสำหรับผู้ใหญ่ในวันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ใช้ iPhone ตั้งแต่รุ่น 4S เป็นต้นไป ตอนนี้สามารถอัปเดตเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดหรือ iOS 8 ได้แล้วค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่อยากจะอัปเดตแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ไม่ต้องห่วงค่ะ เรามีวิธีมาสาธิตให้ดูใน Tech for Parents ค่ะ Tech for Parents สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ สาเหตุที่เราควรจะต้องอัปเดตระบบปฏิบัติการก็เป็นเพราะว่าเราจะได้ไม่พลาดฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ทำให้เราใช้งานเครื่องของเราได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ วิธีการอัปเดตนั้นมี 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกก็คือการต้องต่อสายเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็เปิดใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า iTunes นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลย วิธีนั้นเรียกว่า over the air ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจค่ะว่า iPhone ของเรานะคะได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องทำก็คือการจะต้องเสียบสายชาร์จทิ้งเอาไว้ค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าโทรศัพท์ของเราจะไม่แบตหมดแล้วก็ดับไปในระหว่างที่เรากำลังดาวน์โหลดและติดตั้งนะคะ เมื่อพร้อมแล้วค่ะ ก็ เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ จากนั้นไปที่เมนูทั่วไป จะเห็นว่ามีเลข1นะคะ เป็นการแจ้งเตือนอยู่ว่ามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่เราจะต้องอัปเดต กดเข้าไปที่รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เมื่อกดเข้ามาตรงนี้ คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องดาวน์โหลดระบบปฏิบัติการ iOS 8 ก่อนค่ะ ซึ่งก็จะมีคำสั่งที่เขียนว่าดาวน์โหลดนะคะ ถ้าเห็นคำสั่งว่าดาวน์โหลดก็กดไว้แล้วก็รอสักครู่ แต่หากในบางกรณีที่เครื่องได้ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีการเขียนขึ้นมาว่าดาวน์โหลดแล้ว ขั้นตอนนี้ก็สามารถที่จะกดติดตั้งเดี๋ยวนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าในบางกรณีนะคะจะไม่สามารถดาวน์โหลดระบบปฏิบัติการได้ เพราะว่าจะมีเนื้อที่ใน iPhone ไม่เพียงพอนะคะ ถ้าหากเจอกรณีที่มีการขึ้นมาบอกว่าเนื้อที่ไม่เพียงพอ คุณพ่อคุณแม่สามารถจะลองลบภาพถ่ายวิดีโอ หรือว่าแอปพลิเคชันที่ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วออกไปบ้างค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะจะเห็นข้อกำหนดและเงื่อนไขเลื่อนลงมานะคะ ถ้าสนใจอ่านก็สามารถอ่านได้นะคะ ยาวนิดนึงกดเห็นด้วยค่ะ iPhone ก็จะบอกว่ากำลังยืนยันรายการอัปเดตนะคะ เมื่อยืนยันการติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เครื่องก็จะดับไปโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะรีสตาร์ทขึ้นมาใหม่ค่ะ ขณะนี้เครื่องกำลังอยู่ในระหว่างการติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่นะคะ ก็รอให้แถบสีขาวที่เห็นข้างล่างขึ้นมาจนเต็มก็จะถือว่าการติดตั้งนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ นี่ก็คือวิธีการอัปเดตระบบปฏิบัติการใหม่โดยที่ไม่ต้องอาศัยคอมพิวเตอร์เลยนะคะทำได้ง่ายๆแบบนี้เท่านี้ iPhone ของคุณพ่อคุณแม่ก็จะทันสมัยเหมือนกับของคนอื่นๆแล้วล่ะค่ะ ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้าของรายการ Cool Tech มี iPhone 6 และ iPhone 6 Plus รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ กลับมาชมรายการ Cool Tech กันต่อแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไป Hands on iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus กัน ไปดูกันก่อนค่ะว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตชาวไทยเขานิยม Search ค้นหาคำว่าอะไรกันมากที่สุดบนเว็บไซต์ Google ประเทศไทย ไปดูพร้อมๆกันใน Google Zeitgeist ค่ะ 10 อันดับคำค้นหายอดนิยมบนเว็บไซต์ Google ประเทศไทย ประจำรอบสัปดาห์ที่ 18 ถึง 24 กันยายน 2557 อันดับที่ 10 งูเห่าปลวก กลายเป็นข่าวดังเมื่อหน่วยกู้ภัยพลาดท่าถูกงูมีพิษร้ายแรงชนิดหนึ่งฉกเข้าที่นิ้วมือ หลังมาช่วยจับงูเข้าบ้าน อันดับที่ 9 ยายตัวร้ายกับนายต่างดาว ซีรีส์เกาหลีรักโรแมนติกที่กำลังมาแรง แฟนๆชาวไทยก็เลยหาชมกันผ่านออนไลน์ค่ะ อันดับที่ 8 เลสเตอร์ จิ้งจอกสยามหักปากกาเซียน พลิกโค่นผีแดงด้วยสกอร์ 5-3 ถือเป็นอีกหนึ่งเกมสุดมันประจำฤดูกาลที่คอบอลไทยแห่ชมกัน อันดับที่ 7 วอลเลย์บอลไทย นักตบลูกยางสาวชาวไทยโชว์ผลงานเยี่ยม ล่าสุดตบเอาชนะอินเดีย 3-0 เซต รอลุ้นผลการดวลระหว่างเจ้าภาพและญี่ปุ่นเพื่อเข้ารอบ 2 ต่อไป อันดับที่ 6 อาหารเจ เทศกาลกินเจปีนี้คึกคักเป็นพิเศษค่ะ เนื่องจากอาหารเจถูกลง 25-30% ขณะที่ชาวบ้านที่ร่วมถือศีลต่างก็ค้นหาสูตรอาหารเจและข้อห้ามต่างๆในช่วงเทศกาล อันดับที่ 5 กัจจัง อดีตแฟนสาวของหนุ่มโดมปกรณ์ลำ กลับมาเป็นข่าวดังอีกครั้ง เมื่อมีผู้แชร์แฉทั้งคลิปเสียงและข้อความแชทผ่านโซเชียลมีเดียอันดับที่ 4 ลูกศรทรายสีเพลิง มิวตีบทแตกทำเอาแฟนๆละครต่างลุ้นและน้ำตาซึมในฉากดราม่าที่เจ้าตัวขับเรือพลิกคว่ำจนเสียชีวิต อันดับที่ 3 สรุปเหรียญเอเชียนเกม 2014 คนไทยร่วมส่งแรงใจเชียร์ทัพทีมนักกีฬาในศึกเอเชียนเกม 2014 ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ ล่าสุดคว้าเหรียญทองแรกสำเร็จจากโบว์ลิ่ง อันดับที่ 2 กบโอรส เฮเลน แฟนสาวของกบโอรส กลายเป็นสาวสวยที่มาแรงจากคลิปแฟนน่ารักมาก ที่ฝ่ายชายโพสต์จนเป็นกระแสฮือฮาบนโลกออนไลน์ และอันดับที่ 1 บอลลูนพินสุดา อดีตดาราสาวแนวเซ็กซี่ เปิดใจเคลียร์ทุกเรื่อง ทั้งสาเหตุที่หันหลังให้วงการบันเทิง พร้อมประกาศงดถ่ายวิวเป็นการชั่วคราว Gadget of the Week สัปดาห์นี้นะคะ เรามีสมาร์ทโฟนที่กำลังร้อนแรงเป็นที่พูดถึงกันทั่วโลก ซึ่งก็คือ iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus นั่นเองค่ะ วันนี้เราได้ลอง Hands on ทั้ง 2 รุ่นนี้ดูแล้ว เราคิดอย่างไรไปชมกันใน Gadget of the Week ค่ะช่วง Gadget of the Week สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตหลังงานเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ที่ Apple จัดขึ้นที่คูเปอร์ติโนในวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา ก็เกิดกลายเป็นกระแสจิกกัด Apple ว่าไร้นวัตกรรม และลอกเทคโนโลยีล้ำๆของ Android มาห่อแพ็กเกจใหม่เพื่อขายในราคาที่แพงยิบซึ่งแม้จะถูกครหาเช่นนั้นนะคะ แต่หลังจากเปิดให้จอง iPhone ทั้ง 2 รุ่น ทั้ง iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ไปได้แค่ 24 ชั่วโมง Apple ก็ออกมาป่าวประกาศด้วยความภาคภูมิใจว่า บริษัทรับยอดจองล่วงหน้าไปมากกว่า 4 ล้านเครื่อง และเนื่องจากการที่ประเทศที่มีตลาดขนาดใหญ่อย่างจีน ไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศแรกๆที่จะวางขาย iPhone จึงเกิดเป็นเหตุการณ์โกลาหล ให้พ่อค้าแม่ค้าชาวจีนต้องกระจายตัวกันออกไปตามล่าหา iPhone 6 จนราคาในตลาด Grey Market พุ่งสูงขึ้นจนน่าตกใจเลยค่ะวันนี้สู้ชิงและรายการ Cool Tech ก็ได้ iPhone รุ่นใหม่ทั้ง 2 รุ่น มาลองจับจับต้องต้องและใช้งานเบื้องต้นดูค่ะ กล่องบรรจุ iPhone ในคราวนี้มาเป็นสไตล์ขาวล้วน และปั๊มรูปตัวเครื่องเป็นรอยนูน อยู่ที่ด้านบนสุดของกล่อง ซึ่งเป็นดีไซน์ที่เรียบง่ายและเล่นกับสีขาวมากกว่าครั้งไหนๆค่ะก่อนจะแกะ iPhone ออกมาเราก็ได้เตือนตัวเองไว้แล้วนะคะ ว่าจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็น 2 เท่า เพราะเราไม่อยากจะเป็นเหมือนพ่อหนุ่มออสเตรเลียคนนี้ ที่เพิ่งจะซื้อ iPhone 6 มาแมปแต่ก็ทำตกพื้นต่อหน้ากล้อง ซึ่งแม้ว่าเราจะระวังแค่ไหน ก็ยังมีโอกาสทำตกได้อยู่ดี เพราะว่ากล่องนั้นก็คับแน่นจริงๆค่ะ ความประทับใจแรกที่เรามีต่อ iPhone 6 รุ่นหน้าจอ 4.7 นิ้ว ก็คือความบางเฉียบของมัน ความหนาของ iPhone 6 อยู่ที่ 6.9 มิลลิเมตร ส่วน 6 Plus ก็อยู่ที่ 7.1 มิลลิเมตร ซึ่งบางกว่า iPhone 5S เสียด้วยซ้ำนะคะ แม้จะบางขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกก๊อกแก๊ก เพราะเป็นความบางและเบาที่กลับหนักแน่นเมื่อจับถือไว้ในฝ่ามือ ขอบที่โค้งทั้ง 4 ด้านก็รับกันได้พอดีกับกระจกจนกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อพลิกมาด้านหลังสิ่งแรกที่โดดเด่นสะดุดตา ก็คือกล้องที่ปูดโปนออกมาเล็กน้อย ซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นมาก่อนหน้า เนื่องจากภาพกราฟิกของ Apple ในตอนแรกสุดนั้นไม่ได้แสดงให้เห็นว่ากล้องจะนูนออกมาค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วหากมองจากด้านข้าง ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าระดับไม่เสมอกัน เป็นแบบนี้ทั้ง iPhone 6 และ 6 Plus เลยค่ะ ส่วนความประทับใจแรกที่มีต่อ iPhone 6 Plus ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นหน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว ซึ่งเราไม่เคยได้เห็น iPhone ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อน หลายคนกังวลว่าหน้าจอใหญ่แบบนี้จะทำให้ใช้งานด้วยมือข้างเดียวไม่ได้ แต่ในความรู้สึกของเราก็ยังคิดว่าใช้งานด้วยมือข้างเดียวก็ยังพอไหวอยู่ค่ะสิ่งที่เราไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่ก็คือดีไซน์ด้านหลังที่มีแถบสีขาวหรือ Antenna Break คาดทั้งบนและล่าง โดยมีสีของตัวเครื่องแซมอยู่ตรงกลางระหว่างแถบขาว ดีไซน์แบบนี้ทำให้ตัวเครื่องดูมีรอยต่อมากมาย ไม่ดูเป็นชิ้นเดียวกัน ซึ่งก็ทำให้ความสวยลดลง แต่อันนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยนะคะ iPhone 6 มีความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ 1334 x 750 พิกเซล ความหนาแน่นของพิกเซลอยู่ที่ 326 ppi ซึ่งก็เท่ากันกับ iPhone 5s แต่แค่ปรับให้เหมาะกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ ส่วน 6 Plus นั้นก็มีความละเอียดที่ 1920 x 1080 ความหนาแน่นของพิกเซลอยู่ที่ 401 ppi ทำให้แม้ว่าขนาดหน้าจอจะใหญ่ขึ้นเยอะ แต่ก็ยังละเอียดและก็น่ามองอยู่ดีค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยจากรุ่นก่อนๆหน้าก็คือปุ่มเปิดปิดที่ย้ายจากด้านบนมาอยู่ข้างขวาทำให้ขอบบนของตัวเครื่องเนียนเรียบไร้ปุ่มกด ซึ่งเราคาดว่า Apple จำเป็นจะต้องย้ายปุ่มนี้ เพราะเมื่อหน้าจอใหญ่ขึ้น การจะยืดนิ้วไปกดปุ่มเปิดข้างบนบ่อยๆ ก็คงจะไม่สะดวกอีกต่อไปค่ะ แต่เราคิดว่าสำหรับ iPhone 6 แล้วเก็บปุ่มไว้ข้างบนเหมือนเดิมก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะ กล้องหลังของทั้งรุ่น 6 และ 6 Plus มีความละเอียดเท่ากันอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ซึ่งยังคงสเปคเดิมของ iPhone 5s เอาไว้ค่ะ แฟลชในรุ่นนี้ควบรวมเอา True Tone Flash เข้ามาไว้อยู่ในอันเดียวกัน สามารถถ่ายวิดีโอได้แบบ 1080p HD ที่ 30 หรือ 60 เฟรมต่อวินาที และวิดีโอ Slow Mo ที่ 120 หรือ 240 เฟรมต่อวินาที ส่วนกล้องหน้าก็ยังคงสเปคเดิมไว้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็คือ 1.2 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ iPhone 6 และ 6 Plus มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iOS 8 ซึ่งผู้ใช้ iPhone รุ่นตั้งแต่ 4S เป็นต้นไปก็สามารถเพลิดเพลินกับระบบปฏิบัติการใหม่นี้ได้เหมือนกัน แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญยังไม่แนะนำให้คนใช้ iPhone 4S อัปเดตเป็นระบบใหม่สักเท่าไหร่ ซึ่งฟีเจอร์ที่เราชอบบนระบบปฏิบัติการนี้มากที่สุดฟีเจอร์หนึ่งก็คือ Quick Type ซึ่งระบบจะเดาคำต่อไปที่เราต้องการจะพิมพ์ให้ เราลองใช้เป็นภาษาไทยแล้ว iOS 8 ทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเดาคำได้แม่นราวกับอ่านใจเราออก หรือถ้าใครเบื่อคีย์บอร์ดแบบเดิมๆนะคะ ระบบ iOS 8 นี้ก็ให้เราดาวน์โหลดคีย์บอร์ดใหม่ๆ มาลงได้ตามใจชอบแล้วในที่สุด จากการ hands-on ผิวเผินเรายังคงไม่สามารถบอกได้ว่า performance ของทั้งสองรุ่นนี้เป็นอย่างไร แต่เท่าที่ได้ลองใช้งานดูเราก็รู้ว่ามันไม่ช้าแน่ๆค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเมื่อดูจากหน่วยประมวลผลที่ได้รับการอัปเกรดยกระดับขึ้นมา สัญชาตญาณเบื้องต้นของคนส่วนใหญ่เท่าที่เราได้สอบถามมา จะรู้สึกว่าซื้อ iPhone 6 ดีกว่า เพราะว่าขนาดหน้าจอไม่ใหญ่เกินไป แต่เราก็ยังอยากจะให้ลองได้จับจับถือถือลองใช้งาน iPhone 6 Plus ดูด้วย เพราะแม้หน้าจอจะใหญ่จนไม่คุ้นเคย แต่ประโยชน์ที่มาพร้อมหน้าจอใหญ่นี้ก็มีมากไม่ใช่น้อยค่ะ คุณอาจจะตกหลุมรักมันก็ได้นะคะ แต่ก็ระวังหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าข่าวเรื่องที่ iPhone 6 Plus งอได้ หรือที่เทรนด์เขาเรียกกันว่า Bendgate ในตอนนี้ นอกจากจะมีความเสี่ยงว่า iPhone 6 Plus อาจจะงอได้จากรูปแบบการใช้งานบางประเภทแล้ว ถ้าคุณถือเดินไปไหนมาไหน คนรอบข้างจะต้องขอไปลองหักลองงอดูแน่ ๆ เลยค่ะ iPhone 6 และ 6 Plus มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีก็คือสีเงิน สีทอง และสีเทา Space Gray ความจุให้เลือก 3 ขนาดคือ 16 64 และ 128 กิกะไบต์ค่ะ ขอขอบคุณ AIS และ Focus ที่อนุเคราะห์ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้มาให้เราได้ทดลองใช้นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมค่ะว่าใครที่กำลังเตรียมตัวจะใช้ iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus ตอนนี้ Focus มีฟิล์มกันรอยที่รองรับทั้ง 2 รุ่นนี้โดยเฉพาะแล้วค่ะ พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามชม Cool Tech กันต่อค่ะ กลับมาชมรายการ Cool Tech กันต่อแล้วค่ะ ในช่วง Play สัปดาห์นี้นะคะ เรามีข่าวคราวเรื่องเกมอะไรมาฝากเกมเมอร์กันบ้าง ไปติดตามชมพร้อม ๆ กันค่ะ 2K Sports เผยโฉม trailer เกม NBA 2K15 เกมบาสเกตบอลภาคล่าสุด ที่จะวางจำหน่ายในวันที่ 7 ตุลาคม โดยใน trailer ได้เผยถึงท่าทางการเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติ ของนักบาสเกตบอลระดับซูเปอร์สตาร์ที่เพิ่มเติมจากเวอร์ชั่นก่อนกว่า 6,000 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเควิน ดูแรนต์ เลบรอน เจมส์ รัสเซล เวสต์บรูก โทนี่ พาร์เกอร์ คาเมโล แอนโทนี เดริก โรส และนักบาสเกตบอลจากสโมสรชื่อดังของ NBA อีกมากมาย นอกจากนี้เสียงของนักบาสเกตบอลแต่ละคนในเกมก็ยังมาจากเสียงจริงๆของพวกเขา ซึ่งก็น่าจะถูกใจคอบาสเกตบอลไม่น้อยเลยค่ะ NBA 2K15 รองรับการเล่นบน Xbox 360 Xbox One PlayStation 3 และ 4 และบน PC ค่ะ Activision ผู้ผลิตเกม Call of Duty ร่วมมือกับ A&E ประกาศผ่านทางหน้า Facebook Fanpage ของ Duck Dynasty รายการเรียลิตี้ชื่อดังของสหรัฐ ว่าพวกเขากำลังจะทำเกมที่ใช้คาแรคเตอร์และสถานการณ์ต่างๆของรายการมาเป็นพล็อตของเกม ซึ่งผู้เล่นจะต้องสวมบทบาทเป็นชายหนุ่มหน้าใส ที่ต้องการเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวโรเบอร์สันซึ่งมีอาชีพเป็นนายพราน โดยทักษะพิเศษของครอบครัวนี้ก็คือการล่าเป็ดที่ทำให้พวกเขามีชื่อเสียงร่ำลือไปทั่วทั้งหมู่บ้านค่ะ เกม Duck Dynasty จะวางจำหน่ายในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ สามารถเล่นได้บน Xbox 360 Xbox One PlayStation 3 และ 4 และ Nintendo 3DS ค่ะ สำหรับแฟนๆ ของ Nintendo ที่กำลังใจจดใจจ่อรอจะซื้อ 3DS รุ่นใหม่ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าล่าสุด Nintendo ก็ได้ปล่อยคลิปโฆษณา 3DS รุ่นใหม่ที่ญี่ปุ่น ซึ่งมีให้เลือกด้วยกัน 2 แบบ ได้แก่ New 3DS และ New 3DS Double L ค่ะทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับปุ่มกดพิเศษ บริเวณด้านบนของปุ่มบังคับคำสั่ง พร้อมกับการรองรับฟีเจอร์ NFC เพื่อดึงคาแรคเตอร์จากโมเดลของเล่นของ Amiibo มาใช้เป็นคาแรคเตอร์ในเกมบน 3DS ได้จริงค่ะ นอกจากนี้ New 3DS ก็ยังมาพร้อมกับเคสหลากหลายรูปแบบ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหน้าของคาแรคเตอร์เกมยอดนิยมของ Nintendo ให้ได้เลือกซื้อเพิ่มเติมกันค่ะ Nintendo 3DS รุ่นใหม่จะวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นในเดือนตุลาคมนี้ ต่อด้วยออสเตรเลียในเดือนตุลาคม และปลายปีนี้ในสหรัฐอเมริกาและยุโรปค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนให้ 3G เป็น Wi-Fi และกระจายให้กับ device ต่างๆ พร้อมออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ก็ยังมีแอปพลิเคชันที่จะช่วยสร้างความสะดวกสบายในการจัดการกับข้อมูลต่างๆ บน Pocket Wi-Fi ของคุณ ทั้งบนโทรศัพท์มือถือและก็แท็บเล็ตค่ะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ วิธีการใช้งานเริ่มแรกโดยการใส่ซิมการ์ดและแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์ AIS Pocket Wi-Fi พร้อมเปิดเครื่องโดยการกดปุ่มทางด้านขวาค้างไว้จนมีไฟสีเขียวขึ้นมาค่ะ จากนั้นที่สมาร์ทโฟนของเราก็เริ่มค้นหาสัญญาณ Wi-Fi เลือกที่ AIS 3G Pocket Wi-Fi และใส่รหัสผ่านที่อยู่ด้านหลังของฝาปิด Pocket Wi-Fi แค่นี้เราก็มี Wi-Fi เอาไว้ออนไลน์ได้แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ายังมีแอปพลิเคชัน AIS Pocket Wi-Fi ให้เราได้ดาวน์โหลดเพิ่มได้ฟรี โดยสามารถ search หาคำว่า AIS Pocket Wi-Fi ได้บน App Store และ Play Store ค่ะ เปิดแอปพลิเคชัน AIS Pocket Wi-Fi ขึ้นมาได้เลยค่ะ แอปพลิเคชัน AIS Pocket Wi-Fi จะสามารถบอกข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ใช้งานได้หลายอย่าง อย่างเช่นรายงานหมายเลขโทรศัพท์ที่กำลังใช้งานกับ Pocket Wi-Fi แพ็กเกจอินเทอร์เน็ต จำนวนเงินและจำนวนวันที่คงเหลือค่ะ ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ AIS Pocket Wi-Fi แอปพลิเคชันนี้ก็ยังสามารถให้บริการเติมเงิน ซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต รวมถึงการใช้บริการ e-service อื่น ๆ ของ AIS ได้อีกด้วย และแน่นอนค่ะ สามารถเปลี่ยนชื่อของ Wi-Fi กับเปลี่ยน password ของอุปกรณ์ Pocket Wi-Fi ได้ด้วยนะคะ แอปพลิเคชัน AIS Pocket Wi-Fi สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีบน App Store สำหรับระบบปฏิบัติการ iOS และ Google Play Store สำหรับระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Cool Tech เทคโนโลยีสุดคูลกับชีวิตยุคดิจิทัลประจำสัปดาห์นี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชม Cool Tech ได้ใหม่เวลาเดิมทาง Voice TV วันนี้สู้ชิงจิตสุภาชินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ